ฮาราจูกุไทยแลนด์จ้าบ่อสุ่ม
เขาบอกว่าให้เปลี่ยนรองเท้าค่ะถอดเลยค่ะ
มันเล็กไปไหมคะถุงมือ พี่เมย์หนีบมาเนี่ยนึกว่าได้ของ
เอา
โทษ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคน เป็นอะไรต้องกระซิบ พอดีว่าวันนี้เราอยู่ข้างนอกกันนะคะ เรามาเดินเล่นที่เยาวราชจ้า นี่พวกเราใส่ชุดสไตล์ อันนี้เป็นชุดสไตล์จีนๆไหมแม่ อันนี้ไม่จีน ไม่จีน แต่แบบตั้งใจแต่งตัวมาสวยๆ เราจะได้มาถ่ายรูปสวยๆที่เยาวราชนะคะ ช่วงนี้ใกล้ตรุษจีนเต็มที่แล้วนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องวันนี้จะขอกินข้าวก่อนแป๊บนึงนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมไปทำอะไรสนุกๆ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน แต่เดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บนึงนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปซื้อทองค่ะ ตรุษจีนเนาะ คือเราซื้อทองเพื่อที่จะจัดโปรตรุษจีนให้กับแบรนด์ขนตาแม่เหล็กของไอตานะคะ ไอตาบิวตี้ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเป็นทองแบบไหนบ้าง นี่ค่ะ ทองรูปพรรณนะคะ ที่เราจะเอาไปแจกโปรตรุษจีนนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยเข้าไปดูกันได้ที่เพจไอตาบิวตี้นะคะ โปรนี้เนี่ยต้องรุ้นอะไรยังไงรู้รู้สึกรวยนะแจกทองไม่ได้รวยมากหรอก แต่ก็อยากแจกเป็นแบบว่าเป็นนิดๆหน่อยๆคืนกำไรให้ลูกค้านะคะ นี่ค่ะ ทุกคนเสร็จแล้วค่ะ ทองทั้งหมดสิบรางวัล คุณแม่ยังไม่เสร็จนางได้ต่างหูไปอีกหนึ่ง เจอร้านทองเนี่ยแบบตาสุกสว่างนางชอบมาก ทุกคนคะ ตอนนี้เราวาร์ปมาที่ฮาราจูกุไทยแลนด์จ้าไอตาไปเห็นใน TikTok มาที่นี่เนี่ยเขามีเครื่องเล่นบ่อสุ่ม งงไหมก่อนหน้านี้เรามีกล่องสุ่มที่ที่นี่เขามีบ่อสุ่มไม่ต้องงงค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าบ่อสุ่มมันเป็นยังไงจะพาไปเล่นให้ดูขอบอกเลยว่า มันน่าจะสนุกนะ เพราะเห็นคนอื่นเขาเล่นน่าจะเลิศไปไปดูกัน เอ้ยเปลี่ยนชุดแล้วพร้อมแล้ว ตู้คีบมนุษย์ เอ้ย ตู้มนุษย์คีบ เอ้ย เออนั่นแหละ เดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรคีบอะไรนะคะ
แล้วเมื่อกี้บอกมันเป็นบ่อสุ่มนี่มันยังไงคะ
ก็ปกติเวลาเราอยากได้กล่องสุ่ม เราก็สั่งกล่องสุ่ม เราจะได้กี่ชิ้นอะไรคุ้มไม่คุ้มไม่รู้ แต่บอกเลยว่าบ่อสุ่มเนี่ยอยากได้เยอะหยิบเยอะอยากได้น้อยหยิบน้อย ต้องแบบว่าหยิบจากเราเองเลย เพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถบ่นได้ว่าได้เยอะได้น้อยเพราะคุณเป็นคนคว้าเองไปคว้ากันค่ะ
เขาบอกว่าให้เปลี่ยนรองเท้าค่ะถอดเลยค่ะรองเท้า
เพราะว่ามันเวอร์เกิน ใครจะมาเล่นอ่ะไม่ต้องใส่อะไรเวอร์เวอร์ค่ะ ใส่อะไรที่คล่องตัว ใส่เลยค่ะ น้องดุ่มจีบบนหัวจะต้องแบน
ช่างผมวีนแล้วว่าตอนเนี้ย
จริงเท้าเอวินตาเขียวปัดแล้วอ่ะ
ตาเขียว
มันเล็กไปไหมคะถุงมือ ไม่ค่อยถนัดเลย
อันนี้จะทำให้ได้หยิบเยอะขึ้นหรือหยิบน้อยลงคะ
เออนั่นดิเขาแกล้งเราว่าวะให้มันได้น้อยลงหรือเปล่าอ่ะ
เยอะขึ้นแหละเยอะขึ้น
เออเออเออมามามา
เฮ้ยสู้เขาสู้เขา
เอ้ ย
สู้เขา
พี่เมย์หนีบมาเนี่ยนึกว่าได้ของ
เอา
โธ่ได้บอล อุตส่าห์หนีบกับขาหนีบมา
อ่ารอบนี้เราต้องใช้แขนใช้ขาหนีบให้หมดไม่ใช่กลาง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 อยู่อย่างนี้
อ๋อ ห้ามกลางให้แบบหนีบหนีบอ่ะโอเคโอเครอบนี้เราได้กี่ชิ้นเดี๋ยวนับก่อน เจ็ดชิ้นค่ะเย้คือเราจะเล่นทั้งหมด หนึ่งร้อยล้านรอบถ้าของในบ่อไม่หมดไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด <laughs> รอบนี้นะคะเราจะต้องได้เยอะกว่านี้เพราะเราได้ทริคมาจากแม่แล้วแต่แม่รู้ได้ไงอ่ะแม่เคยเล่นหรองง
กลาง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 อยู่อย่างนี้
อ๋อ อย่างนี้นะเอาอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อย่างนี้อย่างนี้นะ
หายไปไหนแล้ว ตีบขาไว้ตีบขาไว้ หนีบขาไว้ด้วย
ไหนมีอะไรติดขานี่ อุ้ยได้ตัวติดขา
สองข้างด้วยนะ
อุ้ยได้ตัวได้ติดอุ้ย ห้าอุ้ยทำไมได้น้อยลงอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เราจะต้องมีรอบแก้ตัวนะคะทุกคนแก้ตัวค่ะรอบนี้น้อยลงไม่ได้พี่คะพี่มีเทคนิคไหมคะว่าทำยังไงให้มันได้เยอะ
ลองดูท่านั่งขัดสมาธิดูครับ
ไม่ใช่กลาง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 อยู่อย่างนี้
อ๋อ นั่งขัดสมาธิอย่างนี้ พร้อมค่ะไปค่ะ
ลาลา
ตอนนี้นะ เอาแบบนี้นะ
อ่ะแม่ถ่ายได้เลยค่ะ
เออ เฮ้ย เฮ้ย รอบนี้มันดูเยอะนะ สิบเย้
ไงคะสุ่มอีกไหมคะเอาอีกไหมคะ
เอาอีก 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 <laughs> สถิติการนั่งขัดสมาธิอ่ะมันได้ผลจริงๆทุกคน ถ้าเกิดใครจะมาที่นี่นะฮาราจูกุไทยแลนด์นะ ต้องมาดูวิดีโอไอตาก่อนเลย เพราะเรามีวิเคราะห์ท่านั่งท่าจับไว้หมดแล้ว ต่อไปไอตาขอทำสิบห้าชิ้น เออมาดูกันว่าสิบห้าชิ้นแม่ว่าทำได้ไหมสิบห้าชิ้น
น่าจะได้เอาให้กำลังใจสู้ๆ
แปดชิ้นค่ะ เย้ ขอครั้งสุดท้ายสิบห้าทำโกของเราสิบห้าโอเค
แล้วเยอะแยะเนี่ยเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปแจกสิคะ ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ ของที่อยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นของเล่นตุ๊กตาใดๆนะคะ รอดูกติกาใต้ช่องคอมเมนต์ว่าไอตาจะแจกด้วยกติกายังไง เย้ รอบสุดท้ายนะคะหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้นหกชิ้นเจ็ดชิ้นแปดชิ้นค่ะ อุ้ย เก้าชิ้นค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าทั้งหมดของเราสี่รอบหรือห้ารอบไม่รู้จำไม่ได้ได้อะไรบ้างนะคะส่วนมากจะเป็นพวกของเล่นเล็กๆอะไรอย่างนี้ตัวนี้จะเป็น ที่กด ที่กดเป็นของเล่นนะคะอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อุ้ยยางลบอุ้ยน่ารักจังเลยยางลบนี่อุ้ย กุญแจน้องลิง อ่ะ <laughs> อันนี้นึกถึงตอนเด็กๆเลยอะที่เป็นแบบ หุ่นยางเล็กๆทหงทหารอันนี้นะอุ้ยมีขนมด้วย อุ้ย อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ดึงๆอ่ะสปริงอ่ะนี่ไม่ทราบได้ค่ะ
เหมือนเป็นสายวัดค่ะเมื่อกี้ใช่ไหม
เอาหรอเหมือนเป็นสายวัดน้องสปริงน้องสปริงน้องสปริงมาอีกหนึ่งน้องสปริงเนี่ยได้ละอันละอันนี้ได้ไข่ต้มไข่ต้มดึงดึงดึงดูดิอันนี้การ์ตูนเรื่องอะไรอ่ะจำได้ว่าเคยเห็นน่ะแต่จำไม่ได้อ่ะสมุดโน้ตเล็กๆพร้อมปากกาอุ้ยน่ารักอ่ะน่าจะเป็นกระเป๋าแบบพับได้น้องแพนด้า นี่หนังยางมัดผมอันนี้คือตัวอะไรเอ่ยพวงกุญแจ น่ารักน่ารักได้ไข่ต้มมาอีกแล้วจ้า อันนี้สปริงเวอร์ชั่นสี่เหลี่ยมจ้า สปริงนี่ก็จับได้แต่สปริงนะของเขามีเยอะแยะก็จับได้แต่อะไรก็ไม่รู้
ตอนลงไปได้เลงไหม
อีกแล้วไม่ได้เลงลงไปมันมีอะไรก็กวาดกวาดเอาหมดได้แต่สปริงค่ะสายวัดอุ๊ยอันนี้อันนี้เคยเห็นการ์ตูนแบบคนเขาแต่งคอสเพลย์อยู่ไข่ต้มสปริง น้องปลาสปริง คุณ เข็มคาดเข้ากับลุคเราวันนี้เลยอุ้ยมันใช่อ่ะแต่เอวใหญ่มากเอวใครอ่ะแพนด้าจ้า ขนมจ้าเราไม่มีดวงจะได้ตุ๊กตาใหญ่เลยที่กดปอแปะจ้า
อ้าวของโลกมาแล้วอันนึงคืนเหรอ
ขอคืน ของเรายางลบน่ารักมากเจ้าเป็ดน้อยนี่จ้าหมดละจ้า อุ้ยได้ถุงผ้ามาอีกหนึ่งทั้งหมดที่เราได้ค่ะ เย้ แล้ววันนี้ถ้าเกิดใครอยากได้ของเล่นที่ตาหย่อนคีบควบควบมาได้นะคะให้ดูกติกาด้านล่างนะคะแล้วเราก็ไม่ได้มีแจกแค่ของเล่นอันนี้ด้วยนะคะมี voucher แจกด้วยนะคะให้สามารถมาเล่นฟรีได้ทั้งหมดสิบรางวัลแจกทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทาง Facebook นะคะดูกติกาด้านล่างเลยนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมาที่ฮาราจูกุไทยแลนด์นะคะไม่ได้แค่มาเล่นบอลซุมอย่างเดียวเขามีจุดอื่นที่น่าสนใจด้วยเดี๋ยวไอตาพาไปดูค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราเป็นสาวญี่ปุ่นแล้วจ้า เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีชุดยูคาตะให้เราเช่าใส่ถ่ายรูปด้วยนะคะ ใครที่ใส่ไม่เป็นไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เพราะว่าเขามีพี่ๆเนี่ยคอยใส่ให้ มีเครื่องประดงเครื่องประดับดิฉันติดดอกสองดอกเลยไม่ได้เอาสวยค่ะ เอาใหญ่ ก็มาถ่ายรูปสวยมาก ทุกคนที่นี่คือเป็นแหล่ง hang out ใหม่ของคนวัยมันอะชอบมาก คือมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมาก เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ ไปแม่ไปไป ที่นี่เขามี photo booth ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขอไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ แล้ว มองข้างล่างอ่ะตัวเองมองข้างล่างอ่ะ
ไม่รู้ว่าให้มองกล้องมาเป็น
ทุกคนวันนี้สนุกมากจริงๆตั้งใจแค่มาเล่นบ่อสุ่มเฉยๆแล้วจริงๆไม่รู้นะว่าที่เนี่ยฮาราจูกุไทยแลนด์เขาจะมีไอ้นู่นไอ้นี่ให้ทำให้ดูเยอะมากแต่ก็แบบอุ้ยเขามีชุดยูกาตะให้เช่าใส่ก็ใส่ค่ะเขาให้ทำอะไรก็ทำค่ะเรือเป็ดที่ถีบๆมีด้วยนะเผื่อใครแบบว่ามาพักผ่อนชิลๆกับครอบครัวครอบแฟนค่ะ <laughs> ก็มาได้แล้วก็ที่นี่เนี่ย pet friendly นะคะใครที่มีน้องหมาอยากพาน้องหมามาเดินอยากพาน้องหมามาเที่ยวเนี่ยสามารถพามาได้เลยจ้า วันนี้เป็นไงแม่แม่สนุกพามาเที่ยวญี่ปุ่น
ดีดีสนุกมากมาเที่ยวญี่ปุ่น
<laughs> ว่าตอนกลางวันพาไปเที่ยวจีนตอนบ่ายมาเที่ยวญี่ปุ่นวันเดียวสองประเทศเออได้ใส่ชุดจีนชุดญี่ปุ่นเป็นไงล่ะอ่าอย่าลืมนะคะเรามีแจกของเล่นด้วยที่ตาไปบ่อสุ่มมาแล้วก็แจก
เออ ใช่
voucher ด้วยนะคะถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยดูกติกาด้านล่างได้เลยไม่ว่าจะทางช่องทาง YouTube หรือว่า Facebook นะคะดูกติกาด้านล่างร่วมสนุกกันนะจ๊ะเผื่อจะได้มาเล่นบ่อสุ่มอ่ะวันนี้เหนื่อยกันแล้วนะคะก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะไปละทุกคนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะ ไปนะ กลับบ้าน
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come
ค่ะ ถ้ามีเสียงตุ้มคือพี่เมย์ตกน้ำจ้ะ
If you haven't
ผมผมอะไรความผมผมผีผมปู่ผมย่าเวอร์ค่ะ